สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นสำหรับทำเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ใส่รถ Yamaha ฟีโน่ มีโอ นูโว รุ่นเก่านะครับ ตัวคาบูใส่ได้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเชียร์ไซส์100ขนาด 54 มิลนะครับ เป็นลูกอาร์ต 54 มิลเลยนะครับ ตัวลูกสูบก็จะเป็นลูกเชียร์นะครับ เบอร์100ขนาด 54 มิลหลบวาล์วนะครับ แล้วก็ปาดโค้งหลบคอเหวี่ยงนะครับ ใส่ชักเดิมนะครับ ชุดนี้ ใส่ชักเดิมได้เลยนะครับ นอกจากลูกสูบแล้วนะครับ ก็มี บูทนะครับบูทปลายก้านนะครับนี่อย่างนี้บูทอยู่นี้นะครับ นี่เลย สำหรับใส่ก้านเดิม นะครับ จะมีให้ ตัวเสื้อนะครับเป็นเสื้อ 54 มิลนะครับ ตีปอก 59.5 นะครับ คว้าเรียบร้อยปล่อยตกนะครับ ตัวนี้ลื่นๆเลย นะครับ มาพร้อมคาบูดัด1ลูกนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเกรดดีนะครับ ตอกรหัส 1 ลูกนะครับคาบูดัดมีบูทให้ด้วยนะครับ บูทสวมก้นคาบู นี่เลยนะครับ เป็นบูทอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีแคมแต่ง1ตัวสำหรับใส่วาล์วเดิมนะครับ ชุดนี้ ลูกปืนแคมมีให้นะครับ ตัวลูกสูบก็จะมีตัวนี้เป็นกล่องนะครับกล่องใส่ลูกสูบมาแล้วก็มี ตัว ซองแหวนนะครับ ลูกสูบ เชียร์นะครับ มีประเก็นนะครับประเก็นฝานะครับสำหรับใส่ฝาเดิมไม่ต้องไปเอาฝาเดิมเนี่ยไม่ต้องไปกดขอบนะครับ ใส่ประเก็นฝาตัวนี้ขั้นไว้ได้เลยนะครับว่าลูกสูบมันขึ้นไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวมันจะชนว่าวฝาขอบฝาไม่มีนะครับ ไม่ชนเพราะลูกสูบมันไม่ถึง นะครับถ้าชักเดิมมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับประเก็นตีนเสื้อ แท้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็มี สลักกิบล็อกนะครับ มีประเก็นชุดบนนะครับ ครบชุดตามภาพนี้เลยนะครับ ชุดนี้สามารถใส่กับแข้งเดิมนะครับ ใส่กับฝาสูบวาล์วเดิม ได้เลยก้านเดิมนะครับ มีบูทปลายก้านให้อย่างที่บอกไปนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 3,100 บาทนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ